พี่นพดาครับช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยครับว่าธุรกิจทำอะไร
ครับ เรานพดาซุปเปอร์ฟู้ดครับเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกระเทียมดำครับอยู่ในประเทศไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายในประเทศไทยเนี่ยของพวกเราครับ แล้วก็เรายังไป success ที่อเมริกาคือเป็น best seller ใน อเมซอน ดอท คอม ครับ ถามว่ากระเทียมดำคืออะไรกระเทียมดำคือ superfood ตัวหนึ่งที่มีส่วนช่วยเรื่องโรค เอ็น ซี ดี ความดันลดเบาหวาน แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดครับ
ทำไมถึงเลือกกระเทียมดำอะครับแทนที่จะเลือก superfood ตัวอื่น
ทำไมถึงเลือกกระเทียมดำ ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ธุรกิจพี่เนี่ยเติบโตมาจากการส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คือเราอยู่ในอุตสาหกรรมแปรรูปกระเทียมกระเทียมสดก่อนเนาะ
อ่าครับ
อ่าเราซื้อกระเทียมจากเกษตรกรแล้วก็มาแปรรูปขั้นต้นแล้วก็ส่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรมในมุมของกระเทียมสดกระเทียมแกะกลีบ แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว มันมีคำว่า Thailand สี่จุดศูนย์ เข้ามา เราเลยอยากมองภาพว่าแล้วเราจะยกระดับกระเทียมที่เราค้าขายอยู่เนี่ยขึ้นมายังไง เพิ่ม value added ให้มันยังไง เราก็ไปค้นคว้าแล้วก็ไปเจอคำว่ากระเทียมดำที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ตอนนั้นในเมืองไทยไม่เคยมี มันไม่มีกระเทียมดำในเมืองไทย พี่ก็เลยเห็นโอกาสว่าเราน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ลงมาเล่นใน product ตัวนี้ครับ
กระเทียมดำดูเป็นสิ่งที่แบบ luxury มาก
ใช่ luxury มาก แล้วก็เป็นการเพิ่ม value ของมันจากกระเทียมราคากิโลกรัมสี่ห้าสิบ บาท ให้กลายเป็นกิโลกรัมละพันสองร้อยพันสามร้อยบาทครับ